ครับสวัสดีครับ วันนี้ต้นบุญมาทำขนมมาร์ชเมโล่นี่ เป็นขนมจากในเซเว่น เดี๋ยวจะเป็นยัง
มาดูกันเล
โอเค
ย
เดี๋ยวแกะก่อนนะ
โอเคครับโอ้เดียวไปเดียวไปเดียวดูไม่หัวเหีรอ
โอเคครับ น่
เฮ้ยมา
เห็นไหม
โดยอู้อู้โดยมาเลย
นี่ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน อุ้ยนี่เป็นแบบนี้
อุ้ย
มันมีถาดพลาสติกให้ด้วย
ตาตาตาที่
อันนี้คืออะไร
นี่ตื่นต้องใจเอ๋
ไหน ยื่นให้ดูสิ ยื่นให้แบบนี้ โอเค ช็อกโกแลต
นี่
ต่อไปอันนี้คืออะไร
ตื่น ตื่นตื่นมาเป็นตัว
มาร์ชเมลโล่ห่อใหญ่
นี่ตัวอะไร
นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือถุงทำความร้อน
ตัวตัวจำปันตัวจ๋อ
ใช่ เนี่ย
นี่นี่หรอ
นี่เขาก็จะมีเป็นครีมช็อกโกแลตให้แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เป็นมาร์ชเมลโล่
เราอยากแต่มาเป็น
เดี๋ยวต้องอ่านก่อนว่าเขาทำยังไง ในเขามีวิธีบอกอยู่ ข้างๆ บอกว่าให้บีบช็อกโกแลตใส่ถาดพลาสติกก่อน
ที่ต้องใจแต่ตัวนี้อยู่
ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลย
ไม่มันต้องใจมันมันไหล พ่อมันจะโตโตเลย แม่แม่มัน แม่แจมแต่น้ำเตรียม นะ
หมดแล้ว ต่อไปเขาบอกว่าอะไร นำพลาสติก ทำถุงความร้อนใส่ลงไป
น้ำถูกบันร้อนใส่ลงไปเหรอ
ใช่ เติมน้ำ
เติมน้ำ
เดี๋ยว นี่น้ำ <laughs> เกือบไม่มีน้ำแล้วร้อนด้วยนะ
ทำไม
ต่อไปเขาบอกว่าเติม ปิดด้วยถ้วย นี่ อ่ะใส่ไปแบบนี้รอมันร้อน ต่อไป แกะมาร์ชเมลโล่รอ
มาเป็นตัวโยโย่
ใช่
บอ เจ็บตรง บอเจ็บตรงยายเก๋
แกะ อ่ะ
ยัง
บอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอก่อน อันนี้ต้นบุญ อันนี้ อันนี้คือเอาไว้จิ้ม
ไม่有地没有。
นั่นแหละโอ้โห นึกว่าเขาต้องเอาอันนี้ปิดด้วยว่ะ
แม่ป้าตัวอ่านพี่โต
เออ รอก่อนเนี่ย มันกำลังมีหุย ความร้อนกำลังขึ้น <laughs> เหมือนภูเขาไฟเลย
บ้า อยู่นี่ตอนมันดีเลย
ภูเขาไฟระเบิด อืมมันร้อนมากเลยละลายเลยอะเป่าก่อนนะเป่าก่อนกินนะช็อกโกแลตร้อนนะ แม่จะลองเอาจิ้ม
อืมแต่เห็นคนถ่ายอีก
แม่ อัมปาปาแม่บาต้องบุญหน่อย
อ่ะลองชิมเย็นแล้ว
<laughs> ยังร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่เนี่ย
อร่อย อร่อย
เป็นไง
เอ๊ะ จะมามันที่ปาก
อ่ะมันเป็นช็อกโกแลตไง อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยลองชิม
ไม่รู้ได้ยินเด็กไปแล้ว
อืม
อ๋อหน้ามันเริ่มตัดจบเจ็บเอาไปนะ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอำตามมานี่นะ
อืมเหรอ
ไม่รู้ต้องไปอำตามสนนะ
โอเค
แม่มันหนาวก็ โอ
อืม้
เดียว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 
จะจิ้มลงไปเลย อืม
แม่ต้องวิ่งนี่อยู่นะแม่ตัวมันโอมาตรง
อ๋อนี่ทุกคน
แม่ แม่ย้อนมา
ไม่รอด
แม่มันได้ยายมา
เป่าก่อน อืม
แม่ต้องที่โนเยแต่มามาเป็นโดมันได้ยัน นี่
อร่อยมากทุกคน
นี่ที่ดีย้อนแบบแม่ยาย
อืม ช็อกโกแลตยืดๆเลย อย่าเอาใส่อย่าเอาใส่เนี่ยเขาเอาใส่ไม่ได้
ยูทำแบบนี้ที่เตย
เดี๋ยวฝามันละลายนะ
ทำไม เออปามันได้ยาทำไม
อร่อยมาก ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปบนบ๊ายบายยัง
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
เจอ จุ๊